สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกคนเลย เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของพวกคุณนะคะ หรือใครที่เป็นลัคนาก็ถือว่าเป็นเดือนเกิดของเราด้วยเช่นกันนะร่วมเฉลิมฉลองด้วยกันขอให้ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกมีความสุขสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะว่าเดือนเกิดของราศีพิจิกจะเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนาวแล้วนะทุกคน ถ้ายังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะไพ่เดอะซัน ไพ่แห่งการกำเนิดใหม่เริ่มต้นใหม่ข่าวดีสิ่งดีๆที่มีเข้ามาชื่อเสียง รวมถึงความสดใสที่อยู่ในตัวเราความมั่นใจ คุณเป็นเหมือนอาทิตย์ดวงใหม่นะ สำหรับบางคนเนี่ย ปลุกไฟในตัวเองได้แล้วนะคะ มีสถานการณ์เดวิล เมฆหมอก ควันขมุกขมัวสิ่งมืดดำอันธพาลมาเฟีย อาจจะยังมาระรานคุณอยู่เพราะว่าอะไรเห็นคุณเนี่ยสดใสใช้ไหล เดินหน้าต่อไปเป็นพลังบวกมองแต่พลังบวกไม่มองพลังลบนะคะ แล้วคุณดูโดดเด่นมีชื่อเสียงดูสดใสมันย่อมมีคนที่ อิจฉาหมั่นไส้คุณเนี่ยหรือมาเฟียที่มาก่อกวนคุณเนี่ยนะคะThe Devil ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาหลอกลวง คนที่ ไม่ซื่อสัตย์ หรือในกลุ่มอบายมุขก็ได้นะ เจ้าหนี้ดอกแพง <laughs> ก็ได้ด้วยเช่นกันวิญญาณผีปีศาจร้าย สิ่งมืดดำ The Devil ซื้อของอะไรก็ ให้ระมัดระวังของปลอมของ ได้ของไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้นะ The Magician เข้ามานะคะ ทุกสถานการณ์คุณสามารถที่จะจัดการได้ไม่เกินมือคุณ หรือว่าเราอาจจะได้คนที่มีความสามารถเข้ามาช่วยเราก็ได้ เห็นหน้าไพ่ชัดเจนเนาะ ดังนั้นเดือนนี้หลักๆจะมี 3 ตัวเด่นนะคะ คือ The Sun The Devil The Magician นะ คุณต้องรู้ให้ทันกลโกงของใครบางคนที่จะเข้ามานะคะ เพราะสถานการณ์ The Sun คือมองโลกในแง่บวก บางทีก็ลืมไปว่าในทุ่งดอกทานตะวัน อาจจะมีงูพิษที่แอบแฝงนะคะ ใครบางคน อาจจะเป็นญาติมิตรคุณก็ได้ แล้วอาจจะมีความหมั่นไส้ มีความอิจฉาริษยานะคะ หรือเป็นเพื่อนฝูงอะไรใดๆก็ได้ หรือ เราเจอเขาเนี่ย คือหรือว่าเขาอาจจะเป็นคู่อริเราอยู่ก็ได้นะ ที่เป็นตัว ที่เรารู้อยู่แล้วว่า ซึ่งเขาอาจจะมีอิทธิพล มาสร้างปัญหาให้เราได้ ยิ่งเห็นเราโดดเด่นเนี่ย ยิ่งเห็นเรามั่นใจ ยิ่งเห็นแสงมาลงที่เราเนี่ย คนพวกนี้ ไฟริษยาที่อยู่ในใจมัน ดับยากนะคะ ให้ระวังลักซ้อนด้วยนะแต่มี The Magician บางทีคุณอาจจะต้องหาคนที่ให้คำแนะนำคุณนะ คนที่จริงใจ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าตัวเราเองต้องรู้ให้ทัน รู้จักพูดจาเจรจา รู้ ทางหนีทีไล่ The Magician เข้ามาตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับในสายของอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะ หรือว่าเราอาจจะได้ทำงานสิ่งใหม่ๆก็ได้ที่เราไม่เคยทำแต่เราทำได้ดีนะคะ บางคนอาจจะมีการค้าขายมีการดีลอะไรแบบนี้เซ็นสัญญาได้ไหมได้ด้วยเนาะ ตรวจสอบสัญญาให้ดีๆ เริ่มต้นเรามาดูนะคะว่าการงานเป็นยังไง การงานมีการเริ่มต้นงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่มีเข้ามา โอเค งานคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ พี่น้องสังคม ญาติพี่น้อง พี่น้องสังคม คนที่คุณดีลงานด้วย นะเขาอาจจะมีความไว้วางใจคุณไงอาจจะมอบหมายงานให้คุณแล้วงานก็อาจจะดีเทลเยอะงานเยอะนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าแค่นี้ฉันก็ไม่ไหวแล้วนะหรือบางอย่างงานที่เราทำเนี่ยทำอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าผลประโยชน์มันได้น้อยมันไม่ได้คุ้มกับ ที่เรา เสียไปนะคะทุ่มเทพลังงานไปหรือบางคนมีการลงทุนแต่ว่าก็ขายแค่เพียงได้ทุนมาบางส่วนหมุนๆไปนะคะกำไรอะไรมันก็อาจจะยังไม่เกิดในไทม์ไลน์ของจังหวะนี้งานใหม่ก็งอกขึ้นมาด้วยนะงานเก่าก็ยังต้องทำอยู่นะคะหรือยังต้องแบกรับอยู่แต่เหมือนว่าคุณก็เลือกที่จะแบกรับมันไปนะทำทำไปก่อนนะคะค่อยๆพยุงไปก่อนณจุดนี้เป็นกำลังใจให้นะเพราะยังไงเราอะ มี energy เรามองโลกในแง่บวกอยู่แล้วแม่หมอเชื่อว่ามันจะดึงดูดใน โอกาสสิ่งดีๆที่จะมีเข้ามาถ้าเรามองโลกในแง่บวกเหมือนว่า อ่ะทำทำไปไม่เป็นไรอย่าไปโฟกัสในจุดที่มันแย่เพราะมันจะไปขยายมันใช่ปะ ให้โฟกัส ในเรื่องราวที่มันเป็นไปได้ที่เราสามารถที่จะ หางานหรือหาเงินเพิ่มเติมได้ณจุดนี้มันจะดึงดูดเข้ามานะคะหรือการอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือขอให้ท่านเปิดช่องทางการทำมาหากินให้คุณที่คุณสามารถทำได้ สำหรับคนที่รองานใหม่มีโอกาสที่จะได้งานนะเนี่ยหนึ่งไม้เกิดขึ้นมันมีจ็อบมีงานแน่นอนแต่บางทีเนี่ยด้วยเป็น Page of Swords อยู่ตำแหน่งปุตตะมันอาจจะมาช้าหน่อยนะคะหรืออาจจะมีอะไรที่ ไม่เหมือนดังใจคิดทั้งหมดนะ สำหรับใครที่เป็นลักษณะนี้ ให้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือมากๆนะคะขอให้ งานที่เรารอไม่ล่าช้าแล้วก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะมันมีแนวโน้มจะได้นะแม่หมอเคยเจอไพ่ใบนี้นะมานะคะได้นะคะแต่อาจจะช้า แต่ ถ้าเราไปพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือจริงๆนะ ไปขอพลังจากท่านขอให้ท่านเปิดทางให้ในสิ่งที่เรารอคอยนะจะได้ทันทีเลยนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ย วิบากเรามันอาจจะ ไม่สามารถที่จะ ทำให้ทุกอย่างมันโฟลว์ได้ตามที่ใจเราคิดนะคะอาจจะต้อง พึ่งบารมีที่สูงกว่าเนี่ยด้วยความที่มี The Magician อยู่ตรงนี้ ดังนั้นมองว่าคุณสื่อถึงท่านที่อยู่เบื้องบนน่ะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือกว่าเราอ่ะคุณจะได้รับในสิ่งนั้นนะคะ อาจจะยังไงเดียอย่างเช่นไปวัดแขกนะคะแม่หมอนับถือพระแม่นะคะอยู่ที่วัดแขกสีลมนะคะ ก็จะมีพราหมณ์ใช่ไหมทุกคนมีพราหมณ์ที่อยู่ด้านหน้า ตอนที่เราเอาของเข้าไปถวายนั่นน่ะก็เขาจะเป็นตัวสื่อให้นะคะคือไม่ได้เสียตังอะไรเพิ่มนะเสียแค่ค่าของที่เรานำไปถวายท่านนะคะ ตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะชุดเท่าไหร่100หรือเปล่าแม่หมอจำไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้ มันไปเท่าไหร่แล้วนะคะไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าแม่หมอมาอยู่ต่างจังหวัดแล้ว แต่เขาก็เป็นเหมือนอะไรที่สามารถที่จะสื่อถึงเราไม่ต้องไป บอกพราหมณ์ แต่เราอธิษฐานจิตของเราแต่ถ้าเราไม่ได้นับถือตรงนั้นนะคะหรือว่าเราอยู่ไกล ไม่สามารถที่จะไปได้อะ เราก็สามารถที่จะกราบไหว้ขอที่บ้านก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านไหนก็แล้วแต่องค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ มี The Devil เข้ามานะงานอะเราอาจจะเจอ คนที่ คนหรือคู่แข่งก็ได้นะคะที่เขาอาจจะมีอิทธิพลอะไรแอบแฝงอย่างเช่นเขาอาจจะยัดใต้โต๊ะเนาะ เป็นคู่แข่งของเราหรือ เป็นในทางกลั่นแกล้งไม่ค่อยดีนะคะอันธพาลใครบางคนที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าไม่ได้นะคะรวมถึงในสภาวะอารมณ์ของเราให้เราระมัดระวังความใจร้อน การโกรธง่ายนะคะการใช้แต่อารมณ์ หรือ มีความลุ่มหลงบางอย่างในทางที่ผิด หรือไปเที่ยวกลางคืนติดเหล้าก็ได้นะทุกคน <laughs> มันอาจจะเป็นผลกระทบต่อในเรื่องของการงานนะคะ ดังนั้น ควบคุม Devil ในตัวเราให้ดีๆแต่ Devil ภายนอกคนที่ไม่ดีคนพาลน่ะเราควบคุมยาก เพียงแต่ว่าเราต้องถอยออกมาให้ห่างเขามากที่สุด อย่าไปใกล้นะคะ การงานนะคะประมาณนี้ ใช้การวิ่งเต้นด้วยนะชิงไหวชิงพริบนะคะต้องเอาตัวรอดให้ได้เพราะในวงที่เราอยู่น่ะ เสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้นเลยนะ ต่อมามาดูในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินสบายๆได้รับการสนับสนุนดีลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าเก่าก็ให้การเกื้อหนุนดีสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะหรือสินค้าเกี่ยวกับเด็ก หรือสินค้าตกแต่งตะมุตะมิน่ารักอะไรใดๆก็ยังได้อยู่นะคะ หรือเกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพก็ได้ ในส่วนของการเงินก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในโหมดสบายๆอยู่ถ้าติดขัดอะไรพี่น้องสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะคะหรือ ช่วงจังหวะนี้เราเกี่ยวข้องกับ คนที่เป็นอายุน้อย ในเรื่องของการหาเงินนะคะคนที่เด็กหรือสินค้าเกี่ยวกับเด็กนะอย่างที่บอก แล้วก็ มีข่าวดีใหม่ๆนะคะอาจจะมีโชคก็ได้ The Sun เข้ามานะมีข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือเราอาจจะมีชื่อเสียงก็ได้นะมันจะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาในตัวของหนี้สินเองเนี่ย หรือการใช้จ่ายเงินผิดประเภทเนี่ยช่วงจังหวะนี้ต้องให้ระวังนะคะ ซื้อหวยฮานอยซื้อหวยลาวซื้อหวยนิวซีแลนด์ญี่ปุ่น <laughs> เขมรพม่าอะไรต่างๆนานานะคะเบาได้เบาเด้อนะ The Devil เข้ามานะคะมันอาจจะทำให้เราลุ่มหลง แต่สุดท้ายเราก็เสีย มากกว่าได้อะอันนี้ต้องระวังรวมถึงเจ้าหนี้ดอกแพง หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เราต้องได้จ่ายออกไปเนื่องจาก Devil ในตัวเราเนี่ยมันรู้สึกว่าอยากได้ของนี้มันต้องมีนะคะแล้วมันอาจจะเป็นของที่มีราคาแพงที่เราไม่ได้ plan ไว้ก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นควบคุมให้ดีๆรวมถึงให้ระมัดระวังในคนที่จะมาหลอกลวงคุณนะคะไม่ว่าจะมาหลอกลวงเพื่อเอาเงินคุณหรือ มาหลอกล่อคุณแล้วทำเป็นว่าจะเอาหัวใจมาแลกกับคุณเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะหวังเงินในกระเป๋าคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะมีเรื่องบางอย่างมาตามแบล็กเมล์คุณทีหลังอันนี้ต้องระวัง สถานการณ์ The Magician เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ยังไงคุณก็ต้องจัดการนะคะใช้มันสมองของคุณเนี่ยจัดการรวมถึงในตัวของสัญญาบางอย่างที่อาจจะมีเข้ามาซึ่งมันมีผลต่อในเรื่องของการเงินคุณต้องตรวจสอบ ให้ดีๆนะคะหรือเวลาก่อนจะซื้อก่อนจะขายอะไรกันเนี่ยตรวจสอบคู่ค้าคู่สัญญาให้ดีๆเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีเทคนิคแพรวๆเนาะถ้าเรารู้ไม่ทันเขานะคะเราอาจจะเสียหายก็ได้แต่ถ้าเรารู้ทันเขา เราดักเขาทันเราก็รอดนะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะได้เป็นตัวกลางนะคะหมายถึงอาจจะได้เป็นนายหน้าก็ได้ นายหน้าค้าขายอะไรบางอย่างหรือว่าการที่เราหาสินค้าบางอย่างไปเสนอให้กับบางคนที่เขาต้องการหรือมีคนมาบอกว่าเขาต้องการสิ่งนี้แต่เขาหาไม่ได้แล้วเขามาบอกผ่านเราตรงนั้นเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปนะคะในส่วนของโลกออนไลน์อินเทอร์เน็ตเอง ก็เป็นแหล่งสร้างเงินให้กับราศีพิจิกได้ดีนะถ้ายังไงใครบางคนที่ยังไม่เคยทำก็ลองดูนะคะเพราะว่ามันมีหนึ่งไม้ตรงนี้การเริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆช่วงจังหวะนี้เป็นอะไรที่ดีนะ ต่อมามาดูในส่วนของความรักความรักเริ่มต้นที่คนมีแฟนคนมีแฟนเป็นยังไงคนมีแฟน พูดคุยกันได้นะคะปรับความเข้าใจกันได้ หรือว่ายังช่วยเหลือ support กันดีอยู่นะคะความสัมพันธ์ตัดกันไม่ขาดโอเคมันอาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงอะไรกันบ้างหรือว่าใครบางคนเจ้าชู้เกินเบอร์ มันอาจจะเป็นประเด็นที่วนกันอยู่แบบนี้นะคะแต่ถามว่าคุยกันดีอยู่ไหมหรือปรับความเข้าใจกันได้ไหมก็ยังปรับความเข้าใจกันได้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle นะความรักพิจิกคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรพฤศจิกายนนี้ Retreat ช่วงจังหวะที่เงียบๆกันสองคนนะคะ อาจจะมีโมเมนต์ของการพูดคุยเคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกันก็เป็นไปได้ แล้วก็สำหรับบางคนที่มีลูกก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราและเขาอยู่กับลูกร่วมกันหรือใช้ชีวิตในครอบครัวร่วมกัน ต่อมาราศีพิจิกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังพูดคุยกันได้นะคะ ยังให้อิสระต่อกันอยู่ ยังประคองกันอยู่ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะมีความรักความหลงความหึงความหวงกันอยู่ <laughs> อาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ แล้วก็ทางคนนั้นเขาก็อาจจะเป็นประเภทชอบที่จะพบเจอผู้คน ชอบพูดชอบคุยไปทั่วเลยนะคะซึ่งอาจจะสร้างความ หึงหวงให้กับพิจิกได้ มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ความรักพิจิก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Stay optimistic about your love life positive thinking and faith will bring you romance นะคะ พยายามมองโลกในแง่บวกเข้าไว้แล้วหลายๆอย่างมันจะยิ่งทำให้ความรักของคุณ มีความสุขขึ้นหอมหวานมากยิ่งขึ้นนะ โมเมนต์ดีๆมันก็ จะถูกดึงดูดเข้ามา ต่อมา มาดูในส่วนของคนโสดพิจิกนะเป็นยังไงคนโสดพิจิก มีคนมาแอลมาคุยบ้างนะคะมีคนที่อายุน้อยกว่า ทำเป็นมาจีบคุณพยายามส่งข้อความต่างๆนานาหาคุณหรือว่า บางอย่างเนี่ยเหมือนเขาจะมาจีบคุณแต่บางทีก็ปากแบบ ปากปีจอไปหน่อยอะไรแบบเนี้ย ก็มีหรือว่าทำตัวแบบงี่เง่างองแงงนะคะแต่จริงๆแล้วเหมือนเรียกร้องให้คุณสนใจ แล้วทีนี้พิจิกช่วงจังหวะนี้ค่อนข้างเนื้อหอมเนาะ มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเก่าๆเนี่ยติดต่อเข้ามานะคะแต่พลังงานเด็กน้อยเข้ามาวนเวียนกับคุณเยอะนะ ในเดือนนี้นะคะมันมีในเรื่องของความหึงหวงนะสำหรับบางคนก็ต้องบอกว่า เราอาจจะไปหลงรักเด็กก็ได้แล้วตอนนี้เราอาจจะหึงหวงก็ได้นะ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามานะคะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอาจจะจากทางโซเชียลก็ได้หรือใครบางคนที่อาจจะเป็นเซลล์ก็ได้หรือเป็นคนเก่งๆเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีเป็นคนที่ฉลาดนะแต่บางทีต้องระมัดระวังนะในตัวของ The Magician เนี่ย บางทีคนที่เข้ามาก็เขาก็อาจจะยังไม่ได้มีความรักอะไรให้เรานะคะ อาจจะยังคือคบกันเพื่อผลประโยชน์หรือว่าช่วยเหลืองานกันไป แต่หัวใจของพิจิกเนี่ยจะไปหึงหวงจะไปชอบเขานะสินะเพราะว่า The Magician จะค่อนข้างหน้าตาดี ไม่อาจจะไม่หน้าตาดีแต่ว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีบุคลิกดี มันอาจจะทำให้พิจิกเนี่ย แอบรักแอบหลงแอบหึงแอบหวงเขา ก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นต้องระมัดระวัง เพราะมันยังไม่ได้บอกว่าเขาจะมีใจให้เราหรือเปล่านะ แล้วก็มี The Devil บางที เขาอาจจะเจ้าชู้ก็ได้อาจจะมีแฟนอยู่แล้วไหมนะหรือว่ามีใครหลายคนหรือเปล่า จังหวะนี้คุยได้นะคะแต่อย่าเพิ่งเทใจ เพราะบางคนก็แฝงด้วยผลประโยชน์ที่ อยากได้จากเราอ่ะ หรือบางทีเขาก็เรียกว่ามาหลอกใช้เรา <laughs> พิจิกบอกทำไมช่างโหดร้ายกับฉันอย่างนี้นะคะ คุณถามประสบการณ์คุณดูนะคะแม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับความรักแนวๆนี้อยู่เหมือนกัน มาดูซิ ว่าความรักพิจิกคนโสดจะเป็นเช่นไร พฤศจิกายนนี้นะคะ This could be the one อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้คนที่คุณได้พบเจอนะคะช่วงโมเมนต์นี้นะ อาจจะเป็นคนนั้นก็ได้นะ <laughs> ใครบางคนที่เข้ามานะคะ ก็แล้วแต่คุณนะคะบางคนก็อาจจะเจอคนดีก็ได้แต่บางคนก็อาจจะเจอแบบ ยังเล่ห์เหลี่ยมกันอยู่อะ ทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรราศีพิจิกบ้าง ช่วงจังหวะนี้นะคะต้อง รู้ให้ทันกลโกงคนแล้วก็ต้องมีไหวพริบที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีไหวพริบ ไม่ดีหรือเราหัวไม่ไวตา ทันคนที่เข้ามาเนี่ยไม่รู้ไม่ทันกลโกงที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะเสียหายได้นะในความสำเร็จบางอย่าง ช่วงจังหวะนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ ค่อยๆปล่อยให้มันเป็นไปตามน้ำไปก่อนนะ บางอย่างเราอาจจะเสียหายแหละหรือสถานการณ์บางอย่างเราอาจจะยังไม่สามารถที่จะจัดการให้ได้ดังใจเราที่ผ่านมาเราอาจจะเจ็บปวดรวดร้าวหรือมันอาจจะมีเรื่องราวที่เสียหายมาก่อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักก็ตาม แต่เวลาจะช่วยเยียวยาจิตใจคุณได้หรือบางทีในตัวของเวลาเนี่ย จะทำให้เราได้เจอหน้าน้ำใหม่นะคะขอบฟ้าใหม่ๆที่สดใสมากกว่าก็เป็นไปได้นะคะจังหวะนี้ทำใจให้สบายๆ เอาจิตใจไปโฟกัสในสิ่งอื่น แล้วก็ดูเหมือนว่างานที่เราทำบางอย่างมันใช้ในเรื่องของระยะเวลาเนาะ ดังนั้น เร่งรีบไม่ได้นะบางอย่างมันต้องเป็นไปตามไทม์ไลน์ของมันหรือมันต้องอาศัยระยะเวลาอย่างเช่นการมีเครดิตการมีชื่อเสียงหรือว่าการเป็นที่รู้จักของผู้คนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าพิจิกบางคนเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไกลอยู่ในเรือนสุภาด้วยเราอาจจะได้ไปเมืองหลวงก็ได้นะไปจังหวัดที่มันใหญ่โตสวยงามขึ้นนะคะอาจจะไปติดต่อดีลงานหรือจะไปเที่ยวไปอยู่ก็ได้นะหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดินทางไปต่างประเทศ ไปแวบๆก็ได้เนี่ย ไปเที่ยวหรือไปทำงานดีลงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีจ็อบเสริมมันต้อง ใช้ทักษะ ใช้ความเร่งรีบที่จะทำในแต่ละจุดเนี่ย แล้วในตัวของไพ่นะคะเตือนในเรื่องของให้ระมัดระวังคนที่จะเข้ามาหลอกลวงนะคะโดยเฉพาะในทางอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็เวลายามค่ำคืนนะคะ ให้ระวัง โอเค แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เป็นกำลังใจให้พิจิกทุกคนนะ เพราะว่างานเยอะ จ็อบเยอะงานหนักกำลังใจก็หาได้จากที่ไหน หาได้จากตัวเอง The Sun อยู่ที่เรานะคะ ช่วงจังหวะนี้คุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงท่านอาจจะมีแนวโน้มของการปวดหัวก็ได้ หรือว่าบางทีท่านอาจจะ มีบาดแผลที่ศีรษะนะคะ ต้องดูแลท่านนะเผื่อลื่นล้มอะไรประมาณนี้นะคะ หรือท่านอาจจะมีเรื่องที่วิตกกังวลใจมีความเครียด ถ้ายังไงก็คุยกับท่านให้ท่านผ่อนคลายหรือว่าช่วยเหลือท่านนะ ถ้าท่านติดขัดอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยต้องช่วยเหลือ อย่าปล่อยให้ท่านคิดคนเดียวนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ อาการถ้าเกิดว่าไม่สบายมาก่อนเนี่ย อาการกำลังค่อยๆดีขึ้นนะ โอเค สถานการณ์ ไพ่เดอะซันอยู่ตรงนี้นะสำหรับพิจิกอะ แม่หมอเชื่อว่าตัวคุณน่ะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลจริงๆ หมายถึงในแง่ของพลังงานบวกนะคะ ไม่ใช่พลังงานของการเอาแต่ใจตัวเองนะ หรือซันมองโลกในแง่บวกเห็นโอกาสใหม่ๆ มองทุกอย่างให้มันดีอะ แล้วก็มีความโชคดีที่มีมาที่คุณแสงมาลงที่คุณนะคะ วิ่งไปหาในทางที่สว่าง คุณก็จะเจอทางสว่าง แต่ถ้าคุณวิ่งไปหาในทางที่มันมืด มิด คุณก็จะเจอแต่ความมืดมิดนะคะ ช่วงจังหวะนี้ เขาเรียกว่ามันมีตัวที่ เวลาคนเรามันจะขึ้น มันจะมีบางตัวที่เข้ามาล่อให้เราตกลง เหมือนให้เราหลงทางนะคะ ดังนั้น มองอะไรที่มันเป็น ทางสว่างที่มันถูกต้องถูกกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม หรือใครบางคนมาล่อลวงล่อหลอกให้คุณออกจากเส้นทาง หรือเขาอิจฉาหมั่นไส้คุณ อยากจะให้ คุณตกต่ำ ไม่ให้คุณได้ดี ไม่ให้คุณมีแสง หรือบางคนใส่ร้ายป้ายสีคุณ เลือกคบคนต้องให้ระวังนะคะ แล้วเส้นทางที่ไม่ดีอย่าเดินเข้าไป เพราะมันจะทำลายชื่อเสียงคุณ แล้วก็โอกาสดีๆที่จะมีเข้ามา ขอให้ราศีพิจิก มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ